Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ น้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ มหาวิทยาลัยพายัพเองก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในสังกัดของมูลนิธิสภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่เราได้ตั้งขึ้นมาเกือบจะ 50 ปีแล้วนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกในประเทศไทย เราไม่ได้เป็นเฉพาะมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกนะครับ เรายังรักษาคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยไว้โดยตลอดและในบางหลักสูตรเองก็มีระยะเวลาเกือบ100 ปี อย่างเช่นหลักสูตรของพยาบาลศาสตร์แมคคอมิก หลายๆ หลักสูตรก็มีระยะเวลาในการก่อตั้งมาแล้วกว่า 100 ปี จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเราได้รักษาคุณภาพการศึกษามาเป็นระยะเวลานาน ช่วงปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้จัดอันดับของมหาวิทยาลัยไทยยอดนิยมปี 2022 นะครับ โดย Thailand Education Ranking ประเภทมหาวิทยาลัยเอกชนยอดนิยม มหาวิทยาลัยพายัพเองก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนยอดนิยมในประเทศไทยลำดับที่ 8 และเป็นมหาวิทยาลัยเดียวนะครับที่ยอดนิยมมากๆในภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ ก็อยากเชิญชวนนะครับน้องๆนักเรียนที่สนใจจะมาเรียนด้วยกันที่มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ ก็หวังว่าพวกเราจะได้ซึมซับบรรยากาศภาคเหนือและก็จังหวัดเชียงใหม่ไปพร้อมๆกับมหาวิทยาลัยพายัพครับในมหาวิทยาลัยพายัพของเราเองนะครับก็จะมีอยู่หลายหลักสูตรที่นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้โหวตให้เป็นหลักสูตรยอดนิยมติดอันดับ1ใน 10 ของหลักสูตรที่น่าเรียน อย่างหลักสูตรทางด้าน IT เทคโนโลยีสารสนเทศก็เป็นหลักสูตรที่ยอดนิยมนะครับในโลกปัจจุบันเราเลี่ยงไม่ได้เลยในเรื่องของ IT ดิจิทัลต่างๆนะครับและหลักสูตรทางด้านนิเทศศาสตร์ก็ยังมีความสำคัญอย่างมากที่พวกเราทั้งหลายจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของนิเทศศาสตร์เรื่องสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ที่ไม่ใช่สื่อออนไลน์ต่างๆก็จะต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับพยาบาลศาสตร์แมคคอมิกหลักสูตรนี้มากกว่า 100 ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะครับหลักสูตรเภสัชศาสตร์ก็เป็นหลักสูตรยอดนิยมอีกหลักสูตรหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆกับหลายๆชีวิตที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยต่างๆนะครับหลักสูตรทางด้านศิลปศาสตร์หรือมนุษยศาสตร์นะครับก็จะมีหลายๆภาษาที่อยู่ในคณะนี้ในหลักสูตรนี้น้องๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้และเราก็จะมีการเรียนการสอนแบบในคลาสรูมนะครับแล้วก็พาน้องๆไปต่างประเทศด้วยหลักสูตรโรงแรมการท่องเที่ยวตอนนี้เป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือหรือจังหวัดเชียงใหม่หลักสูตรนานาชาติก็จะประกอบไปด้วยผู้เรียนที่มาจากความหลากหลายทั่วโลกมีจำนวนเพื่อนๆนะครับที่เป็นนักศึกษาต่างชาติจำนวนมากน้องๆจะได้เปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะครับมาอยู่ในมหาวิทยาลัยพายัพก็จะได้เจอเพื่อนๆต่างชาติหลายคนและเราก็จะมีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกันนะครับหลักสูตรบัญชี บริหารธุรกิจการจัดการ การจัดการธุรกิจอาหาร วิศวกรรมซอฟต์แวร์ วิทยาศาสตร์ต่างๆ นี้อยู่ในคณะบริหารธุรกิจนะครับ ก็มีผู้ประกอบการซึ่งเป็นศิษย์เก่า และก็อาจารย์หลายท่านมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจจะให้คำแนะนำเป็นเสมือนที่ปรึกษาทางด้านการทำธุรกิจให้กับน้องๆ ตั้งแต่เข้ามาเรียน อีกหลักสูตรหนึ่งที่ตั้งมานานกำลังไปได้ด้วยดีนะ มีหลายๆ ประเทศทั่วโลกอยากมาเรียนด้วยก็คือหลักสูตรทางด้านดนตรีนะครับ วิทยาลัยดุริยศิลป์ก็ต้อนรับนะครับ สุนทรียภาพทางด้านดนตรีเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมากของโลกใบนี้ ยินดีต้อนรับครับ แล้วจังหวัดเชียงใหม่เองก็เป็นจังหวัดยอดนิยมที่น้องๆ นักเรียนจะมาเรียนได้อย่างมีความสุขปลอดภัย ก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ